Civic FD หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันหก นะครับ คันนี้อยู่ที่ราคา สวัสดีครับ ผมเอก Get Auto Car นะครับ วันนี้นำรถมานำเสนอหนึ่งคันเป็นเจ้า Civic FD ปี สองพันหก ครับ เป็นรถแต่งซิ่งสวยๆนะครับ เอ่อ แต่งแต่สวยงามไม่ได้แต่งเครื่องยนต์ อ่า เรียกว่ารถเดิมๆก็ว่าได้ รับรองถูกใจแน่นอนครับผมมาดูภายนอกกันนะครับ เอ่อ รถคันนี้เราทำเป็นสีเหลือง ฝากระโปรงดำ หลังคาดำ ซึ่งเราได้จดทะเบียนแจ้งทางขนส่ง ลงเล่มทะเบียนเรียบร้อยแล้ว รับรองว่าถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับ ก็มาดูห้องเครื่องนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ ไอ วี Tech เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ซึ่งให้ เอ่อ มีตัว ไอ วี Tech ซึ่งช่วยให้การออกตัวแรงม้าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์สมบูรณ์มาก และรถคันนี้ก็คือไม่เคยติดแก๊สมาก่อน เป็นลูกค้าเก่าเขาใช้แต่น้ำมันอย่างเดียวครับผมส่วนภายในนะครับ เป็นเบาะหนังด้ายแดงนะครับ แต่งมาแบบแนวแนวสปอร์ตเลยครับ ก็ภายในก็กว้างขวางนะครับ นั่งสบายครับ สำหรับผู้โดยสารกันนะครับ ก็คือก็เบาะหนังด้ายแดงเหมือนกันนะครับ และส่วนพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยที่มีแอร์แบ็กนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กสองใบนะครับ แล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส ส่วนกระจกมองข้างก็จะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แล้วก็จะมีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ซึ่งติดมาจากโรงงานนะครับ ก็คือกระจกไฟฟ้าจะเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะครับ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าราคาเจ้าคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ Civic FD หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันหก นะครับ คันนี้อยู่ที่ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับผม ย้ำนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้มาเอาราคานี้ไปเลยครับ
สำหรับลูกค้าที่ต้องการรถสวยๆ สภาพดีราคาไม่แรง โทรมาเลยอย่ารอช้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ Get Auto Car รถมือสองสภาพดีที่คุณวางใจ แล้วพบกันนะครับ